สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับ โอ้ยห่างหายกันไปโดนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ค่อยได้ลงภาพยังให้พี่น้องเห็นเลยเพราะว่าอยากให้พร้อมกว่านี้จังค่อยสิแบบโต้ความตอนเราออกการในพี่น้องได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังบวมอยู่เนาะในส่วนของหนาครับ วันนี้จะกลับบ้านวันแรกนะครับ เป็นมื้อแรกที่สิกลับบ้านวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับกินหอดแม่ยหอยแห้งนะครับกินหอดครอบครัวกินหอดลูกสาวนะครับจากว่าพากันอยู่จังใด บัดนี้ เพิ่นได้เพิ่นถามมาหาพอว่าเพิ่นอยากได้อยากได้จักรยานไฟฟ้าครับพี่น้อง นะเพิ่นก็บ่รู้ดิว่าพอมาซื้อจักรยานให้มื้อนี้นะครับเพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิพอสิกลับมื้อใดสิได้พาไปหาซื้อมื้อใดแต่มื้อนี้เซอร์ไพรส์เพิ่นด้วยการมาซื้อไปให้เพิ่น นางบอกว่านางชอบสีชมพูครับพี่น้องมักสีชมพู เนี่ย อันนี้น่ารักดี ชมพูขาว อันนี้ชมพูเขียว โอ้ยปวดว่ะ เก๋ดีนะนี่ฝนตกบอกว่าเปียก ข้างนี้อ่ะพี่น้องว่างามป่ะครับ สวยไหม โอเค เดี๋ยว ต้องถามคนขายไม่รู้ว่าคนขายอยู่ไหน เรียบร้อยครับพี่น้องครับตอนนี้อ่าจักรยานไฟฟ้าที่ผมจะได้ฮอดบ้านแล้วกำลังเสียเอาไปเซอร์ไพรส์นะครับ ตอนนี้ น้องรู้สึกว่าน่าเสียเตะบอลน้ำมูอยู่โรงเรียนแมนบ่บุเดี๋ยวขี่ไปหาก่อนนะครับได้ยินข่าวว่ายืมพี่บิวครับ ไปโรงเรียนว่าสันว่าสิบ่ได้จอดขนาดทิมที่ขนีว่าไหน ครับเดี๋ยวไปหา น้องอาอายอยู่โรงเรียนกันครับที่หอคิดถึงลูกสาวว่าครับว่า
ที่ยังบัดเสื้อให้ อ่อนซ้อนให้อ่อนซ้อนขาเดี๋ยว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 จับเด้อ อืมลูกอยากได้จักรยานก็ซื้อให้ลูกอยากได้หยังก็ซื้อให้ลูกอยากได้ตุ๊กตาบักแจกตันบังก็ซื้อมาให้แค่เป็นไง ใช่ยังค่ะความ ความพอบ่เคยมีลูกมีลูกผู้เดียว ลูกอยากได้หยังก็ซื้อให้ หักหลาย แพงหลาย อ่อนซ้อนหลายจะใส่ล่ะ มันจะใส่ กินได้มันจะใส่ โต
อยู่กลางสนามบอล
นี่พูดเตะบอลที่พูดพี่น้องไอ้เห็นบอเห็นบอแต่ละพูดอ่ะ พูดอ่ะ พูดอ่ะ เน่พูดอ่ะพูดอ่ะ ว้า
โอ้ยเจ๊อ่อนเสืออยู่อ่ะ
บอลซ้อนค่ะ เออ หักหลายแพงหลายดูยังไงยังกระเสือหาย อ่อนซ้อนค่ะลงแบบไหนล่ะคุณบัดนี้เพื่อนแม่โอ อืม พูดอ่ะพูดอ่ะท่ายาง
อ่อนคุณใส่ห่างเลย
เออน่ะเขาท่าเข่าบอลอยู่เออพูดอ่ะพูดอ่ะ
โอ้โอ้เอาเอาโจลงข้างหลัง
มันเหนื่อยเลย
เอา โอ้ เอาเนี่ย เอาเห็นไหมน้องท่านได้เห็น
เอาลงสิ
เอาลงข้างหลัง
ได้มั้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ลงนะ ม่อนมานี่
ไม่ไม่หมด ไม่ได้เห็นไม่ได้สนใจ ไม่ได้เป็นจุดสนใจ เอาไปตั้งขา
ออกมาหน้าพี่ เกิดมา
เอ๊ะวันน้ำมูเสย
อยู่ดังคอ
ไอ ลูกอย่าคิดตม เบาๆนะลูกระวังโดนหน้าพ่อ
โอ้ยจุ๊บก่อน
เออไม่จับไม่จับไม่จับไม่เปิดลูกไม่เปิด
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์นักกีฬาก่อน
ดูไปนักกีฬา
จ้าเอ๋
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ แล้วอะไรล่ะ แล้วอะไรเหรอ
เออ
แล้วอะไรอ่ะ
อ่า ไปหามันเรื่องที่หรอ
โอ้คนอ่ะ เบาๆนะ เออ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 
ยังไงลมนะ
เอ๊ะคือไทยได้ไทยได้ไปใช่ไหมขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาด้วย เออเออเออนี่
แต่พอสอนมันรู้
พอสอดมึงดู ระวังดังหัก นี่เอาไปไปไป ไปเลย
ก็หนักจัง
อะไรจะมาหนักล่ะแค่นี้เองกูน่ะไปแล้วไปแล้ว ค่อยๆพาพ่อขับนะลูก
พอแล้วลูก
พักแง่ไหล ในรถไหม เอาซ้อนครับ เออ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 ไปแล้วไปได้แล้วบัดนี้ แล้วก็อ้อมมา เอาซ้อนทางปวด ปวด โอ้ย นายดิโอ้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  ที่ดีบ่
เอ๊ผ่านแล้วไป
ที่ดีบ่
ไปจอดไว้
ที่ดีบ่
ไปจอดไว้ไปถึงกีฬาน้ำมู
เอารออีกขั้นเดียวเดี๋ยวเมื่อเนี่ยบัดนี้
เอาเยอะจะได้วันอีกขั้นหนึ่งอ่ะ
เอาใส่รถเมื่อใส่รถเมื่อ
มันเอานี่ออกได้
แต่รถพี่เดียวเยอะใส่พอเดียวข้างไผ่
อยู่ตรงนู้น
ไหน
ดีใจไหมคะ นี่แหละน้อย อะไรนะ
ไปว่าสิมาให้
ค่ะขอบคุณคุณพ่อหนูหนุ่น นี่
ใช่ครับข้างหลังพ่อจ๋า
<laughs> อย่าไปว่าอะไรอย่างนั้นลูกไม่เอา เดี๋ยวคุณผมคุณพ่อก็ป่งคืนเพราะว่ามันตัดออกทำผมเออทำหน้าเฉยๆจ้า เออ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  ครับอย่าอย่าอย่าลงสมเด้อ
เดี๋ยวขั้นเก่าเงี้ยให้เขาได้ไหม
เออ อย่าลง
ลองก็ลูก
เออ มันไม่อยู่มันเปิดอยู่
เขามาว่าเขาว่าไม่ให้
อ๋อมันเป็นน้ำยาอะไรที่เรียนเดี๋ยวพ่อจะ
ค่ะ ไปไปเลยกีฬาไป
แม่ดูอยู่กรุงเทพจ้า
อ๋อโทษครับมานี่
โทรศัพท์ที่ไหน ไปเตะบอลน้ำมูแบบสบายใจชม เตะบอลน้ำมูแบบสบายใจเชมผู้เสียเงินเป็นพอ
ก็ไปยังดอกซ้ำนี่
<laughs> เออ
คนขาบ่ล่วงดอก
นี่
แต่ว่านี่เนี่ยเตรียมตัวเลยสักเลือดซ้ำแสง
เจ็บปวดจัง
อ๋อเนี่ยข่อยกำลังสิบอกเจ้าด้วยเพื่อนว่า
ฮะ